อ่ะโอเคค่ะ จะได้ดู อี พี หนึ่งกันแล้ว
ยัง
หายเหนื่อยหรือยังเอาถามจริงๆกับความยากลำบากของเรื่องนี้
ยัง <laughs> ยังค่ะ
ยัง
ยังรู้สึกว่า ก็อยากอยากเดินทางกับปิ่นภักดิ์ไปเรื่อยๆ
ใช
จนถึง อีพี
่
สุดท้ายก่อนว่า ทุกคนจะเป็นยังไงกับการเดินทางครั้งนี้ใช่ค่ะ
คือวันนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นแหละใช่
จุดเริ่มต้น
ที่ทุกคนจะได้เห็นปิ่นภักดิ์แบบ แล้วเราจะค่อย ๆ เติบโตไปด้วยกันในแต่ละ อี พี อี พี แล้วแบบ โอ้ เราจะต้อง อยาก อยากให้ทุกคนหลงรักตัวละครมาก ๆ เพราะเนื้อเรื่องน่ารักมากค่ะ
พอดีค่ะภาพกำลังมันเตียง ก็ <chuckles> คือก่อนนะทุกครั้งที่เวลาสัมภาษณ์เราสองคนเราจะบอกว่าเรื่องนี้คือยากมากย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 ากอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้อ่ะพอถึงวันนี้แล้วความยากนั้นมันหายไปหรือยังสำหรับเรา
ยังนะคะ
ยัง ค่ะ
อ่ะทำไมยังไม่หาย
เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงเสียง
<chuckles> ใช่
ใน เอ ดี อาร์ แล้วก็ลง voice over อีก
อืม
แล้วก็ต้องดึง character ดึงตัวละครให้เข้ากับซีนนั้นอยู่เลยค่ะ
อืม
ในในห้องเสียง
Voice Voice recording ยังเยอะ
ใช่ยังเยอะอยู่ใช่มันมันต้องเล่าเล่าเรื่องด้วยเสียงของตัวละครอยู่
มาก ๆแบบ
ก็ยังยังมีไปอัดเสียงมีอะไรอยู่เลย
ต้องกลับไปจำว่าใช้เสียงแบบไหนโทนไหน
ใช่ใช้เสียงไหน อืม
คำพูด โอ้ เหมือนกลับไป
มัน
เริ่มใหม่
มันเหมือนมันไต่ระดับในทุกๆ อี พีด้วยค่ะ
ใช
ก็เลยต้องเหมือนต้องจูนอารมณ์จูนความรู้สึกตรงนั้นด้วยอีก
่ อืม
อย่างล่าสุดที่หนูอัดอย่าง อี พี หนึ่งอย่างเงี้ย หนูก็ต้องเปลี่ยนโทนเสียง เพราะว่าเหมือนเราจบที่แบบ อี พี หลังๆแล้วใช่ป่ะตอนปิดกล้องแบบ
เออ
อี พี แรกๆใช้เสียงอะไรนะอะไรเงี้ย
จะแบบเป็นเด
ใช่เป็น็เด็กๆอะไรอย่างงี้ก็ก็ต้องไปจูนกันอีกทีก็ยังยังไม่ถึงวันที่สิ้นสุดเลย
ก ๆเออ
<chuckles>
คือยังต้องทำงานกันต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนเดินเดินพร้อมแบบคนดูไปอีก
ใช่ค่ะ
จริงๆเรื่องนี้เราจะเห็นความโรแมนติกขนาดไหนฮะของฟรีนกับเบคกี้
จริงๆเขาน่ารักเนาะ
ใช
ใช่่ปิ่นปิ่นอันนี้น่ารักค่ะคือหนูว่าเขาจะไต่ระดับกันไปเรื่อยๆแหละเพราะเรา
เออตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กจน
ตั้งแต่เด็ก
teenager จนทำงาน อะไรอย่างงี้ค่ะก็ความสัมพันธ์ก็ค่อย
อืม
ๆ grow up เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าทุกหนูว่าทุกคนที่จะได้ดูปิ่นภักดิ์อ่ะเขาก็จะค่อยๆรักตัวละครตั้งแต่เด็กแล้วก็จะเห็นพัฒนาการทุกๆการเติบโตของเขาเลยค่ะ
บทพูดภาษาไทยของเบคกี้เก่งขึ้นขนาดไหนแล้วครับผ่านปิ่นภักดิ์มาได้น่าจะโอเคเลยเนาะ
แรก ๆ เหมือน <clears throat> แรก ๆ เหมือนที่หนูบอกเลยว่าเครียดมาก แต่ว่าพอมาถึงช่วงกลาง ๆ ก็เริ่ม enjoy แล้วกับการที่ได้เล่นบทบาทนี้ แต่ว่ามันก็ยังมีแหละว่าพูดสลับ พูดผิดบ่อย บ่อยมาก แต่ก็รู้สึกว่า โอเค มันก็ทำให้แบบการแสดงเติบโต หรือว่าเจอความท้าทายที่ยาก มันก็ทำให้แบบว่า โอเค เก่งขึ้น เติบโตขึ้น ใช่
พี่เองเหรอครับความเรียบร้อยเป็นแม่สีบ้านศรีเรือนอะไรอย่างเงี้ยเข้าสิงร่างไหม ไม่เลยเหรอ
ไม่ค่ะ <laughs> ก็จริงๆจริงๆยากสำหรับหนูมากๆ
<laughs>
เพราะว่าคุณปิ่นเขาก็เรียบร้อย แต่ว่าหนูก็ใส่ ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปบ้างในบางซีน
อา
ใช่รู้สึกว่าไม่อยากให้ตัวละครเขา นิ่งเกินไป อยากทำให้เขามีกราฟ มีดีไซน์ที่ที่เราใส่ลงไปบ้าง ใช่ค่ะ ก็จริง ๆ ก็ไม่ได้ติดเขาออกมาขนาดนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าพอเล่นเสร็จหนูก็เอาเขาออกเลย เพราะว่าไม่งั้นอาจจะแบบเศร้าอาจจะเครียดได้ ใช่เขาอยู่ในกรอบมากค่ะ
หายความกดดันไหมอะกับความคาดหวังของผู้คนที่กับสำหรับเราสองคนกับผลงานชิ้นนี้
ยังนะ
ยัง ยัง
ยังเลยยังเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็น period ครั้งแรกของเราทั้งคู่ด้ว่ย
ใช
แล้วก็ ทุกอย่างมัน <tsk> มันยาก มากจริง ๆอะในเรื่องนี้มันยอมรับเลยว่ายากจริง ๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบ เต็มที่กับการทำงานของพวกหนูเหมือนกัน ใช่เพราะว่าพวกหนูก็เต็มที่มากๆ แล้วก็ทุ่มเทมากจริงๆค่ะ เรื่องนี้
อยากให้ทุก ๆ week ดูด้วยกัน
ใช
สนุกด้วยกัน feedback ด้วยกัน
่ enjoy อืม
ยังไม่อุ่นใจอีกเหรอแค่เปิดขายก็ อี พี แรกก็บัตรเกือบหมดเลยนะบัตรแทบจะหมดไม่เหลือเลย
โอ้ อุ่นใจ อุ่นใจอยู่แล้ว
อุ่นอุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าแฟนๆ support ตลอดใช่ค่ะก็อยากอยากให้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วก็ดูทุกๆ อี พี ไปด้วยกัน
อย่างเรื่องปิ่นภักดิ์นี่เราจะได้พา แฟนๆไปเจอกับอะไรเจอกับอะไรบ้าง
Roller coaster อีกแล้วอะ <laughs> หลากหลายอารมณ์มาก
เดี๋ยวเรื่องเพื่ออีกแล้ว
ๆ ค่ะ แต่แรก ๆ หนูว่าน่ารักยิ้ม
อืม
น่าจะยิ้มแบบ เนี่ยหนูว่า อี พี หนึ่ง อะ ยิ้มแก้มแบบ อืม แน่นอนอะ เนาะ อี พี หนึ่ง
อี พี หนึ่งเลย
อ้าว
มันมันเริ่มมันเริ่มมีเส้นเข้ามาบางๆ เท่าที่จำได้ใช่แบบว่า
นิดหนึ่งเหรอ?
<tsk> มันจะมีความโหยหาความคิดถึงที่เกิดขึ้นใช่
แล้วเหรอ <laughs> โอ
เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะต้องไปอันนี้ไงมัน
้
long distance แล้วไง
อ๋อ
ใช่มันก็จะมีมันจะมีเนื้อเรื่องที่ค่อยๆกระเถิบเข้ามาในแต่ละ อี พี แหละค่ะแต่ว่าเชื่อว่าคนดูน่าจะผูกพันแล้วก็รักกับทุกตัวละครอยู่แล้ว
ใช่
แต่เราหมายถึงว่าเราเลือกเปิด อี พี หนึ่งด้วยใกล้วันเกิด
มันเป็นการ อี พี หนึ่งมันเป็นการเล่าเรื่องเล่าว่าเออตัวละครนี้คือใครอะไรประมาณเนี้ยค่ะว่าแบบเส้นเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปประมาณนั้น
ตกต้นไม้เปล่า อี พี หนึ่ง
ตกต้นไม้ก็จะเห็นว่าแบบ character ของแต่ละตัวละครเป็น
อยู่อยู่ สบาย
เออใช
ยังไงเออ่
แต่ก็เริ่มเลือกที่จะเปิด อี พี หนึ่งพร้อมใกล้ๆกับวันเกิดเราเลยนะพี่
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอี
วันเกิดเราเออ
พี ที่จะใกล้จะจบจะไปลงที่วันเกิดน้องเบค
อ๋อ
ใช่
พอดีเลยสว่างสล็อตนั้นพอดี
โอ้พอดีเลย
วันเกิดปีนี้เป็นไงคะ
ปีนี้ก็ happy ค่ะอบอุ่นเหมือนเดิมแหละเหมือนเหมือนปีที่แล้วที่ผ่านมาแล้วก็ เตรียมโชว์ไว้ก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็มี guest ด้วยก็ตื่นเต้นเมื่อวานเพิ่งกดบัตรครั้งแรกใช่ก็ แฟนๆก็ให้การตอบรับดีค่ะ ขายบัตรไปได้ก็โซโซเอาเยอะแล้วเหมือนกัน
เยอะ อาใช่ปล่อยไปเยอะแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตื่นตื่นเต้นไหมเพราะจะต้องมีงานวันเกิดที่แบบเออดูเหมือนยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีสำหรับฟรีนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตื่นเต้นเพราะว่ารอบนี้สเกลใหญ่มากแบบหลายที่นั่งมากๆแล้วก็ จริงๆมันตื่นเต้นทุกปีใช่แต่ปีนี้ก็อยากให้แฟนๆมา enjoy กันละกันมาสนุกด้วยกันดีกว่ามาสร้างความทรงจำด้วยกันค่ะ
อย่างปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมครับนอกจาก guest รับเชิญแล้ว <chuckles>
จริงๆเซอร์ไพรส์มีเยอะค่ะมีเยอะทั้งทั้งตัวฟรีนเองแล้วก็สิ่งที่ฟรีนจะเอาให้แฟนๆด้วยแล้วก็
อา
guest ก็น่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันแฟนๆก็น่าจะชอบค่ะ
แต่หนึ่งใน guest หนึ่งใน guest ต้องเป็นข้างๆเราแน่นอน
ไม่รู้ค่ะ
อาไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ไปหรือเปล่า
ไปไหมเมื่อกี้ไปไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ใช่ <chuckles> เออ
แล้วแล้วเคสท่านอื่นๆคือ โทรเรียกตามด้วยตัวเองเลยไหมคะ
อา
จริงๆจริงๆ request ไปหลายคนมากค่ะก็เดี๋ยวต้องดูคิวงานเพราะทุกคนที่ request ก็คิวงานแน่นมากๆแต่ว่าที่ได้มาก็น่าจะม่วนจอยกับเราอยู่เหมือนกันแล้วก็แฟนๆก็น่าจะ enjoy กับ หน้าฮ้านของหนูเหมือนกัน ใช่
<laughs> ธีมธีมเราเป็นธีมหน้าฮ้านเหรอ
จริงๆเป็นธีมแบบเออแบบ fairy tale อะไรอย่างงี้นิดนึงแต่ว่าทำธีมไว้เก๋ๆเฉยๆอยากทำอะไรก็ทำใช่ทำไว้แบบเออมีธีมนะแต่จริงๆคืออยากเต้นอยากทำอะไรก็ทำ
อย่า <chuckles>
โอเค <chuckles>
เลย <laughs> จริงๆไม่มีอะไรเลย
<chuckles> แฟนแฟนคลับต้องเตรียมตัวยังไงก่อนถ้าอย่างงั้น
แฟนคลับก็จริงๆดื่มน้ำเยอะๆค่ะอันดับแรกอาจจะใช้เสียงเยอะนิดนึงแล้วก็ที่ที่นั่งอาจจะต้องแบบขยับขยายกันนิดนึงเพราะว่าอาจจะได้เต้นอะไรกันจอยๆ
อา
ลุกขึ้นมาเต้นเหรอ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ชุดก็ไม่ต้องใส่ใหญ่มากเดี๋ยวมันกินที่เพื่อน แล้วก็อย่าเหยียบเท้ากันนะคะใช่
เออ
บัตรนั่งมีไว้ยืนใช่ไหมคะ
ใช่ที่นั่งไม่ต้องนั่งเลยค่ะยืนอย่างเดียว
แล้วเบกกี้อะคะเตรียม มีเตรียมของขวัญอะไรให้
อ๋อ
ปีนี้
เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้วค่ะ แต่ว่าจะพยายามไม่ไม่ไม่ spoil
อ่าเออไม่รู้ก็ได้
เอารู้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
เออ
ก็วันนั้นก็วันนั้นเธอบอกว่าอยู่ดีๆก็ชีก็พูดขึ้นมาว่าโอ๊ยนึกของขวัญพี่ฟรีนออกแล้วหนูก็
ไม่รู้ เออ
ใช
พูด่ทำไมอะ
คือหนูรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยาก เพราะหนูรู้สึกว่าพี่ฟรีนมีหลายอย่างมาก ๆแล้วแต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่จะให้อ่ะ
อ๋อ
ไม่น่าจะมี
บ้าน
เอาปะล่ะ
โอ้ ถ้าซื้อให้ก็เอา
โอ๊ย เดี๋ยวรอดูแล้วกันใช
หลอกหลอกเล่นอ่ะเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอ่ชมว่าเป็นอะไร อะไรคือสิ่งที่ยังไม่มี
คิดเอา
เอ้า
<chuckles>
ไม่มีอะไรนะโอเค
ค่
หมด
งั้นฝาก
ะ
แล้ว
ซีรีส์เรื่องนี้
ก็ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ ก็ทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสาม
หอยอะค่ะ
ทุกวันอะไรคะเบค
ค่ะทุกวันเสาร์ค่ะ ตอนสี่ทุ่มสิบห้าครับ
สี่ทุ่มสิบห้าแล้วก็บัตรน้องฟรีนยังกดได้อยู่นะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ ก็มาจอยกันเยอะๆค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณจ้
ขอบคุณค
ับ
า
รับ
อินเสิร์ต
อ่ะ insert
เอา เอาไมค์ออกไหมคะ
จะเอาไมค์ออกไหมคะทุกคน
เอาไมค์ออกออกแล้วก็จะ